สวัสดีค่ะ พบกับหมอจุ๊บไพ่เทพผ่าดวงนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเปิดดวงชะตาขาลุยกันนะคะ ดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ ในช่วงครึ่งหลังเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากราศีแรกกันก่อนนะคะ ขอเริ่มจากเรื่องของการงานก่อนนะคะ สำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ดวงในเรื่องของการงานช่วงนี้อาจจะค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยสักนิดหนึ่งในช่วงครึ่ง ครึ่งเดือนหลังนะคะ ของเดือนกันยายนนี้นะคะ การงานอาจจะต้องเจอปัญหาอุปสรรคนะคะ แล้วก็เจอนะคะเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนที่ทำงานร่วมกันเนี่ยนะคะ ค่อนข้างมีปัญหาความอิจฉาริษยา หรือว่าการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันนะคะ อาจจะต้องระวังในเรื่องของคำพูดและการสื่อสารนะคะสำคัญสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับเรื่องของการเงินนะคะ การเงินช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องจัดการและบริหารเรื่องของการเงินดีๆนะคะ นักลงทุนนะคะ หรือว่าอยากจะลงทุนเพิ่มช่วงนี้ต้องอ่ามีข้อมูลนะคะ หรือว่าอาใจเย็นๆนะคะแล้วค่อยๆหาข้อมูลในการลงทุนหรือว่าการทำธุรกิจใหม่ๆนะคะมีเงินนะคะ แล้วก็มีโชคลาภอยู่บ้าง แต่ว่าถือว่ายังมีปัญหาอุปสรรคพอสมควรนะคะสำหรับเรื่องความรักนะคะ คนโสดนะคะ ช่วงนี้นะคะ อาจจะมีคนที่เข้ามาเยอะมาก แต่ว่าคนที่เข้ามายังไม่ถูกใจนะคะ แล้วก็อาจจะยังมองหาคนที่ใช่ในตอนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่ต้องรีบร้อนนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันนะคะ มีความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ อาจจะมีอีโก้ใส่กันอยู่บ้าง มีอะไรก็ปรับความเข้าใจกันนะคะ สุขภาพร่างกายนะคะ ช่วงนี้ต้องระวังเรื่องของกระเพาะอาหารนะคะอาอาหารเป็นพิษนะคะ หรือว่าภูมิแพ้ต่างๆนะคะ อยากให้ดูแลตัวเองมากเป็นพิเศษนะคะสำหรับสายมูนะคะหมอจุ๊บแนะนำให้ไปไหว้นะคะ ขอพรพระแม่ศรีมหาอุมาเทวีนะคะ สามารถไปไหว้ขอพรได้ที่วัดแขกศรีลม เพื่อเสริมดวงเสริมบุญบารมีให้ดวงปังยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ราศีถัดไปนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในราศีกุมนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีกุมในช่วงครึ่งเดือนนะคะ หลังของกันยายนนี้นะคะ การงานนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานกระทันหันนะคะ อาจจะมีจังหวะของการปรับเปลี่ยนนะคะ หรือว่ามีความเครียดความวิตกกังวลในเรื่องของหน้าที่การงานใหม่ๆที่ได้รับมานะคะ ต้องค่อยๆตั้งสติแล้วก็ใจเย็นนะคะ ทุกอย่างจะมีนะคะ มีทางนะคะแล้วก็มีโอกาสนะคะที่ทำให้เราได้ขยับขยายหรือว่าได้เริ่มต้นทำงานใหม่ๆนะคะสำหรับเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้ต้องระวังเรื่องของการเงินมากเป็นพิเศษนะคะอย่าเพิ่งรีบที่จะลงทุนนะคะระวังคนที่เข้ามานะคะหาผลประโยชน์แล้วก็มีเรื่องเสียเงินกับคนรอบข้างนะคะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็เครียดเรื่องการเงินนะคะแต่ว่ายังพอที่จะมีโอกาสในเรื่องของการเงินหรือว่าช่องทางเรื่องของการเงินนะคะมีรายได้แล้วมีกำไรเข้ามาแต่ว่าอาจจะต้องบริหารจัดเงินจัดการเงินมากเป็นพิเศษนะคะเรื่องของความรักนะคะคนโสดนะคะช่วงนี้นะคะอาจจะได้คุยกับคนที่ห่างหายกันไปนะคะกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะหรือว่าได้คุยกับคนที่มีความรักนะคะต่างวัยนะคะต่างศาสนาหรือว่าต่างวัฒนธรรมนะคะก็น่าสนใจทีเดียวเลยค่ะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานะคะต่างคนอาจจะต่างซีเรียสหรือว่ามีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะก็จะไม่ค่อยมีเวลานะคะอาจดูแลกันนะคะต้องมีเวลาให้กันสักนิดนึงสุขภาพร่างกายค่ะราศีกุมช่วงนี้นะคะต้องระวังในเรื่องของความเครียดนะคะนอนหลับพักผ่อนไม่พอนะคะกระเพาะอาหารกรดไหลย้อนนะคะต้องดูแลในเรื่องของการพักผ่อนมากเป็นพิเศษสักนิดหนึ่งค่ะสายมูนะคะหมอจุ๊บแนะนำนะคะให้ไหว้ขอพรนะคะปู่พญานาคเพื่อเสริมดวงในเรื่องของการเงินนะคะไหว้ขอพรนะคะท้าวเวสสุวรรณเพื่อนะคะขอพรในเรื่องของการงานการเงินและโชคลาภค่ะให้ดวงปังยิ่งขึ้นไปค่ะ ราศีถัดไปนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในราศีมีนนะคะเรามาดูกันนะคะว่าราศีมีน ดวงในช่วงครึ่งเดือนหลังกันยายนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะเรื่องของการงานนะคะ ชาวราศีมีนช่วงนี้ต้องบอกได้เลยว่านะคะมีความโดดเด่นในเรื่องของการงานสูงมากนะคะได้รับการมอบหมายจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมีโอกาสในเรื่องของการงานการงานช่วงนี้อาจจะต้องไฟติ้งนิดนึงมีความกระตือรือร้นเราก็อาจจะต้องนะคะกล้าแสดงผลงานของตัวเองนะคะถือว่าประสบความสำเร็จนะคะคนที่มองหางานใหม่ๆงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของราชการเกี่ยวกับต่างชาติต่างประเทศช่วงนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆค่ะในเรื่องของการเงินนะคะก็มีโอกาสในเรื่องของการเงินนะคะมีช่องทางในเรื่องของรายได้ใหม่ๆนะคะธุรกิจออนไลน์นะคะการลงทุนช่วงนี้ถือว่านะคะค่อนข้างดีขึ้นแต่ว่าอย่าใจร้อนนะคะเพราะว่าเงินช่วงนี้เข้ามาเร็วแล้วก็ออกเร็วมากพอสมควรค่ะสายนะคะสายเสี่ยงสายโชคลาภก็มีโชคลาภนะคะแต่ว่านะคะอาจจะต้องขยันทำบุญนะคะเพื่อเสริมดวงนิดนึงจะได้มีโชคลาภนะคะที่ดียิ่งขึ้นค่ะความรักนะคะคนที่โสดนะคะคนที่เข้ามาช่วงนี้อาจจะยังไม่ ลงตัวหรือลงล็อกนะคะเพราะว่าช่วงนี้อาจจะมีความสุขกับการอยู่กับตัวเองนะคะหรือว่าการทบทวนนะคะความต้องการในเรื่องของหัวใจของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็อาจจะปล่อยฟรีในเรื่องของความรักคนมีคู่อยู่แล้วนะคะต้องระวังในเรื่องของคำพูดนะคะหรือระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะบางทีอาจจะ ไม่เข้าใจกันในเรื่องของปัญหาเล็กๆน้อยๆมีอะไรก็ปรับความเข้าอกเข้าใจกันนะคะสุขภาพร่างกายนะคะช่วงนี้ต้องระวังปวดหลังนะคะปวดกระดูกที่สำคัญคือทำงานหนักนะคะก็หักโหมพักผ่อนน้อยนะคะค่ะการทำบุญเสริมดวงนะคะสำหรับสายมูนะคะไหว้ขอพรนะคะพระพรหมนะคะเพื่อเป็นการเสริมดวงนะคะในเรื่องของการงานนะคะมีโอกาสช่วงนี้สวดมนต์ไหว้พระนะคะทำสมาธิเพื่อเพิ่มพลังนะคะแล้วก็เสริมดวงให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ราศีถัดไปนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในราศีเมษนะคะ สำหรับหนุ่มสาวราว ชาวราศีเมษนะคะ เรื่องของการงานนะคะชาวราศีเมษต้องบอกได้เลยว่าช่วงนี้คุณปังมากนะคะมีความโดดเด่นในเรื่องของการงานมีโอกาสได้ตำแหน่งหน้าที่ใหม่ๆนะคะหรือคนที่กำลังรองานใหม่ๆช่วงนี้รับรองว่าน่าสนใจมากๆนะคะคุณถือว่าเป็นคนที่มีความโดดเด่นนะคะแล้วก็ได้รับการยอมรับแต่ว่าช่วงนี้พอมีความโดดเด่นมากก็อาจจะมีคนที่แอบไม่ค่อยอ่าไม่ค่อยชอบใจนะคะหรือว่าอ่าอาจจะมีคนที่อิจฉาริษยาอยู่บ้างนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะถือว่าการงานดีมากๆเลยค่ะเรื่องของนะคะการเงินนะคะช่วงนี้มีโชคลาภเรื่องของการเงินมีรายได้แบบฟุกๆนะคะอาจจะมีโอกาสในเรื่องของเงินพิเศษนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าคอมมิชชั่นนะคะหรือว่าค่านายหน้าต่างๆนะคะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยนะคะมีดวงในเรื่องของการใช้เงินค่อนข้างเยอะนะคะอาจจะมีรายจ่ายนะคะอาจจะเป็นเรื่องของการปาร์ตี้นะคะการสังสรรค์กับคนรอบข้างค่อนข้างเยอะมากนักลงทุนนะคะช่วงนี้นะคะสามารถลงทุนได้แต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะคะอย่าใจร้อนจนเกินไปนะคะเรื่องของความรักนะคะคนโสดช่วงนี้เนื้อหอมมากนะคะแต่ต้องระวังรถไฟชนกันด้วยเพราะว่าช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีมากๆนะคะถือว่าปังแล้วก็ฮอตมากๆเลยค่ะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะเนื่องจากช่วงนี้นะคะตัวคุณเองแล้วก็คนรักนะคะอาจจะเจอคนนะคะแล้วก็เป็นที่น่าสนใจและโดดเด่นอาจจะต้องระวังนะคะอาจจะมีการหึงหวงกันอยู่บ้างแต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะสุขภาพร่างกายนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะอาจจะต้องระวังนะคะในเรื่องของระบบน้ำนะคะไม่เท่ากันนะคะหรือว่านะคะอาจจะวังเวียนหัวนะคะปวดศีรษะนะคะอันนี้ต้องดูแลสุขภาพร่างกายสักนิดหนึ่งนะคะการทำบุญเสริมดวงนะคะสำหรับสายมูนะคะแนะนำนะคะให้ไหว้ขอพรนะคะพระพิฆเนศนะคะในเรื่องของการงานนะคะแล้วก็ขอพรพระแม่ลักษมีในเรื่องของความรักการเงินและโชคลาภค่ะ ค่ะราศีถัดไปนะคะสำหรับดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนะคะสำหรับดวงของชาวราศีพฤษภในช่วงครึ่งเดือนกันยายนนี้นะคะการงานนะคะอาจจะได้รับมอบหมายการงานนะคะมีความโดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะช่วงนี้ต้องบอกได้เลยว่าคนที่กำลังรอคอยจังหวะเรื่องงานใหม่ๆนะคะหรือว่ามีการขยับขยายการเปลี่ยนแปลงงานและตำแหน่งที่ดีมากขึ้นนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของราชการช่วงนี้การสอบการแข่งขันนะคะรับรองว่าปังมากขึ้นช่วงนี้เข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ดีมากเลยค่ะเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้มีความโดดเด่นในเรื่องของการลงทุนนะคะการเงินมีโอกาสที่จะเจอนะคะนักนักลงทุนนะคะหรือว่ามีโอกาสที่จะเจอ partner นะคะหรือว่าหุ้นส่วนใหม่ๆนะคะในเรื่องของการเงินช่วงนี้นะคะอาจจะมีการขยับขยายนะคะมีรายในเรื่องของธุรกิจใหม่ๆการทำธุรกิจออนไลน์นะคะแล้วก็ธุรกิจระหว่างประเทศช่วงนี้มีความโดดเด่นมากๆค่ะมีดวงในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้นะคะบ้านใหม่หรือว่าที่ดินใหม่ๆนะคะเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะช่วงนี้ต้องบอกได้เลยว่านะคะคุณอาจจะเป็นคนที่เข้าไป ฮีลหรือว่าเยียวยาจิตใจนะคะ ถือว่ามีคนที่กำลังรอคอยความรักจากคุณคนโสดมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นนะคะความสัมพันธ์กับคนใหม่ๆแต่ต้องระวังว่าช่วงเริ่มต้นอาจจะเป็นช่วงของปัญหานะคะหรือว่าการเรียนรู้นิสัยใจคอซึ่งกันและกันค่ะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะตอนนี้ต้องบอกได้เลยว่าความรักคือพึ่งพากันและกันช่วยกันเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็กำลังสร้างในเรื่องของธุรกิจนะคะหรือว่ากำลังจะทำธุรกิจร่วมกันค่ะ เรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของสายตานะคะปวดหลังนะคะปวดกระดูกนะคะการทำบุญเสริมดวงสำหรับสายมูนะคะช่วงนี้นะคะเน้นในเรื่องการไหว้ขอพรนะคะพญาครุฑเพื่อเสริมดวงในเรื่องของการงานนะคะถ้ามีโอกาสช่วงนี้นะคะสวดมนต์คาถาชินบัญชรเพื่อเป็นการเสริมดวงแล้วก็เสริมบุญบารมีให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ราศีถัดไปนะคะสำหรับดวงชะตาของชาวราศีเมถุน ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนะคะเรามาเปิดไพ่ดูกันว่านะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับดวงชะตาของชาวราศีเมถุนในเรื่องของการงานนะคะในไพ่พระพิฆเนศถือว่าปังมากๆนะคะคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานช่วงนี้นะคะถ้าคิดหวังในเรื่องของการงานนะคะถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะแล้วมีโอกาสในเรื่องของงานใหม่ๆนะคะมีโอกาสที่จะได้ทีมงานที่ดีนะคะหรือว่ามีสตาฟนะคะมีเพื่อนร่วมงานที่ดีมากขึ้นนะคะได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างที่ดีมากๆค่ะเรื่องของการเงินนะคะต้องบอกได้เลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่นะคะมีโชคลาภนะคะมีโอกาสในเรื่องของการเงินมีช่องทางทางด้านการเงินที่ดีมากขึ้นนะคะสำหรับนักลงทุนนะคะช่วงนี้ก็เป็นจังหวะที่ดีนะคะที่จะได้นะคะการลงทุนหรือว่ามีผลตอบตอบแทนค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะเรื่องของความรักนะคะต้องบอกได้เลยว่าช่วงนี้นะคะ Lucky in Game แต่ความรักอาจจะไม่ค่อยมีเวลานะคะเพราะว่าโฟกัสในเรื่องของการงานมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือว่าคนที่มีคู่แล้วนะคะก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะโฟกัสเรื่องรักนะคะให้ความสำคัญกับตัวเองนะคะการหาเงินหรือว่าการทำงานทำธุรกิจมากกว่าค่ะสุขภาพร่างกายช่วงนี้นะคะระวังเล็กน้อยนะคะในเรื่องอุณหภูมิภูมิแพ้อากาศนะคะแล้วก็ระวังนิดนึงในเรื่องของอาหารเป็นพิษนะคะ เรื่องของสายมูนะคะสายมูช่วงนี้ไหว้ขอพรองค์พระพิฆเนศนะคะ เสริมดวงนะคะ ให้สำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ การเงินแล้วก็โชคลาภนะคะ ราศีถัดไปนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในราศีกรกฎ สำหรับดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ เรื่องของการงานช่วงนี้ต้องเป็นกำลังใจให้มากเป็นพิเศษ เพราะว่าเป็นช่วงที่คิดมากคิดเยอะหรือมีความกดดันในเรื่องของการงานงานค่อนข้างสูงนะคะ ต้องพยายามใจเย็นๆนะคะ ตั้งสติแล้วทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้ด้วยดี ตอนนี้คุณถือว่าเป็นแม่ทัพนะคะ หรือว่าเป็นผู้นำในเรื่องของการงานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้อาจจะต้องสตรองมากเป็นพิเศษเลยค่ะ เรื่องของการเงินนะคะ เช่นเดียวกันอาจจะมีเรื่องใช้เงินปวดหัวในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆ หรือว่ามีความกังวลกับรายจ่ายที่ยังมาไม่ถึงนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้แนะนำนิดนึงนะคะ อาจจะต้องวางแผนแล้วก็พยายามหมั่นทำบุญเสริมดวงบ่อยๆนะคะ จะมีโอกาสในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินที่ดีมากๆนะคะ เรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้ต้องบอกได้เลยว่าคนโสดนะคะ นอกเหนือจะไม่มีเวลาแล้วนะคะ ช่วงนี้ต้องบอกได้เลยว่ายังไม่เปิดรับหรือว่ายังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นกับใคร เพราะว่าคนที่เข้ามานะคะ อาจจะนำปัญหามาให้หรือว่ามีความวุ่นวายหรือทำให้เราไม่ค่อยสบายใจ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็มีความวุ่นวายจากปัญหากับคนรอบข้างนะคะ หรือว่าความไม่ค่อยเข้าอกเข้าใจกันนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ควรจะต้องอยู่กับตัวเองและโฟกัสกับตัวเองดีที่สุดค่ะสุขภาพร่างกายนะคะ ช่วงนี้นะคะ ความเครียดนะคะ ต้องระวังนะ อาจจะปวดไมเกรนนะคะ นอนไม่หลับนะคะ มีความวิตกกังวลอยู่ตลอดเวลานะคะ อยากจะให้รีแลกซ์หรือว่าพักผ่อนเยอะๆนะคะ การทำบุญเสริมดวงนะคะสำหรับสายมูนะคะ เน้นในการไหว้ขอพรพระแม่กาลีนะคะ ไปไหว้ขอพรได้ที่วัดพระแม่ศรีมหาอุมาเทวีนะคะ และที่สำคัญนะคะ การทำบุญบริจาคโลงศพนะคะ เติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเป็นการเสริมดวงค่ะ ราศีถัดไปนะคะสำหรับดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ กันยายนนี้ในเรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้ต้องตั้งสติมากเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าอาจจะมีปัญหาอุปสรรคจากคนรอบข้างนะคะ ไม่ได้รับการร่วมมือนะคะ หรือว่าปัญหาในเรื่องของการติดต่อในเรื่องของการงานนะคะ แต่ว่าถ้าคุณตั้งสตินะคะ ใจเย็นๆนะคะ รับรองว่าทุกปัญหาอุปสรรคผ่านพ้นไปได้แน่นอนค่ะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจในเรื่องของการงานสูงนะคะ จะทำให้คุณเป็นคนที่เกิดพลังและมีโอกาสในเรื่องของความคิดความสร้างสรรค์ในเรื่องงานใหม่ๆได้ดียิ่งขึ้นค่ะเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่อาจจะต้องเน้นในเรื่องของการเก็บเงินนะคะ มัธยัสถ์หรืออดออมมากเป็นพิเศษ เพราะว่ามองเห็นค่าใช้จ่าย แล้วก็มีเรื่องนะคะวุ่นวายในเรื่องของการใช้เงินจากคนรอบข้างค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ แต่เนื่องจากว่าคุณพอที่จะมีรายได้จากความรู้ความสามารถและมีโอกาสที่จะได้รายได้พิเศษเข้ามาด้วยค่ะค่ะ เรื่องสุขภาพร่างกายนะคะ ช่วงนี้นะคะ ต้องระวังนะคะ ปวดหลังนะคะ ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ การทำบุญเสริมดวงนะคะ ช่วงนี้อยากจะให้เน้นในการไหว้ขอพร พระศิวะมหาเทพนะคะ พยายามสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธินะคะ เพื่อเป็นการเสริมพลังนะคะ เสริมสติปัญญาให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีกันนะคะ ครึ่งหลังเดือนกันยายนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เรามาดูกัน ราศีกันในเรื่องของการงานช่วงนี้ต้องบอกได้เลยว่า คุณจะได้รับการอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มีโอกาสได้รับการช่วยเหลือแล้วก็ได้งานนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็มีคนที่คอยสนับสนุนนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องระวังและมีความรอบคอบในเรื่องของการงานมากเป็นพิเศษนะคะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนงานนะคะ หรือว่าอย่าเพิ่งขยับขยายใดๆ รอโอกาสและจังหวะที่ดีมากขึ้นกว่านี้ก่อนนะคะเรื่องของการเงินนะคะ ต้องบอกได้เลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่นะคะ อาจจะต้องวางแผนในเรื่องของการเงิน แล้วก็การลงทุนใหม่ๆนะคะ คนที่ทำธุรกิจการค้าช่วงนี้ต้องบอกได้เลยว่าเป็นจังหวะดีๆที่คุณกำลังมองหาตัวธุรกิจแล้วก็ลายใหม่ๆนะคะ อาจจะมีช่องทางหรือว่ามีคนที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ ให้ธุรกิจการงานนะคะ เจริญเติบโตก้าวหน้ายิ่งขึ้นค่ะในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องเริ่ม move on นะคะ เปิดใจนะคะ เรียนรู้คนใหม่ๆ เพราะว่ามีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ๆที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็อาจได้เริ่มต้นศึกษานะคะ ในเรื่องของความรักใหม่ๆด้วยค่ะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ต้องบอกได้เลยว่าช่วงนี้คุณเจอคนรักที่เหมือนเป็นเพื่อนคู่คิดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่คอยให้กำลังใจนะคะ มีพลังใจจากคนรักนะคะทำให้ความรักค่อนข้างอบอุ่น แล้วก็ดีมากขึ้นเลยค่ะ สุขภาพร่างกายนะคะ ช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องระวังนะคะ ช่วงนี้อาจจะปวดกล้ามเนื้อนะคะ ปวดหลังนะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของดวงตาแล้วก็สายตานิดนึงนะคะ การทำบุญเสริมดวงนะคะ เน้นในเรื่องของการไหว้พระประจำวันเกิดนะคะ มีโอกาสนะคะไปไหว้ขอพรนะคะ พระแก้วมรกต หลวงพ่อโสธร พระชินราชนะคะ หลวงพ่อโตเพื่อเป็นการเสริมดวงค่ะ ราศีถัดไปนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในราศีตุลนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีตุลนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ดาวราศีตุลช่วงนี้การงานจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ กับเรื่องบทบาทตำแหน่งหน้าที่ใหม่ๆนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ คุณอาจจะมีโอกาสได้งานใหม่นะคะ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เส้นทางใหม่ๆและงานใหม่อาจจะมีนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่ามีคนที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนอยู่เบื้องหน้านะคะ รับรองว่าประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ เรื่องของการเงินนะคะเป็นจังหวะที่ดีนะคะสำหรับของคนที่กำลังมองหาบ้านใหม่นะคะ หรือว่ายานพาหนะใหม่ๆช่วงนี้เครดิตในเรื่องของการเงินดีนะคะ มีโอกาสในเรื่องของการเงิน มีโชคลาภในเรื่องของการเงิน แต่ว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่รอคอยเช่นเดียวกันค่ะเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ต้องบอกได้เลยว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่กำลังพูดคุยนะคะหรือว่ามีคนเข้ามาแต่ว่ากำลังเรียนรู้นะคะศึกษาดูใจอาจจะเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะยังไม่ได้รีบร้อนที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ค่ะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะช่วงนี้อาจจะโฟกัสในเรื่องของการสร้างเงินนะคะการหาเงินการทำธุรกิจนะคะการสร้างหลักปักฐานของครอบครัวมากกว่านะคะเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะช่วงนี้ต้องระวังนะคะหน้ามืดเป็นลมนะคะแล้วก็พักผ่อนน้อยเช่นเดียวกันนะคะเรื่องของอ่าสายมูนะคะการทำบุญเสริมดวงช่วงนี้เน้นในการไหว้พระประจำวันเกิดนะคะแล้วก็บริจาคโลงศพนะคะเติมน้ำมันตะเกียงแล้วก็ทำบุญนะคะเกี่ยวกับเรื่องของโรงพยาบาลสงฆ์เพื่อเป็นการเสริมดวงค่ะ ราศีถัดไปนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ สำหรับดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในช่วงครึ่งเดือนกันยายนนี้นะคะ การงานช่วงนี้นะคะต้องบอกได้เลยว่าคุณกำลังจะเป็นม้ามืดในเรื่องของการงานนะคะมีโอกาสในเรื่องของการงานได้รับการมอบหมายจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมีดวงในเรื่องของการงานที่ดีขึ้นนะคะต้องบอกได้เลยว่าต้องแสดงศักยภาพให้เต็มที่นะคะเพราะไม่งั้นจะกลายเป็นว่าพอเรียนโอกาสแล้วเราอาจจะไม่ได้โชว์ความสามารถนะคะเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะดีๆที่ต้องเริ่มแอคทีฟนะคะขยันมากขึ้นนะคะหาช่องทางนะคะหรือว่าต้องพัฒนาตัวเองในเรื่องของการหาเงินนะคะมีดวงในเรื่องของอ่าโชคลาภนะคะแต่ว่าช่วงนี้อาจจะต้องพยายามขยันไปด้วยนะคะดวงห้าสิบแล้วก็นะคะแล้วก็ขยันห้าสิบค่ะ สำหรับเรื่องของความรักนะคะช่วงนี้คนโสดนะคะอาจจะเจอคนใหม่ๆเข้ามานะคะหรือว่าคนที่มาฮีลใจนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะเป็นจังหวะที่ดีที่อาจจะได้เริ่มต้นนะคะหรือว่าเรียนรู้กับคนใหม่ๆนะคะแต่ต้องเปิดใจนะคะเพราะว่าอาจจะด้วยคุณเป็นคนที่มีความเป็นโลกส่วนตัวสูงเนาะช่วงนี้อาจจะต้องนะคะเริ่มเปิดใจคุยกับคนใหม่ๆด้วยนะคะคนมีคู่อยู่แล้วถือว่าโชคดีมากๆนะคะมีเกณฑ์ในเรื่องของความรักนะคะแล้วก็ความเข้าใจมีโอกาสที่จะมีบุตรในช่วงนี้ด้วยค่ะค่ะสำหรับเรื่องของสุขภาพร่างกายช่วงนี้ระวังในเรื่องของการปวดกระดูกนะคะปวดหลังปวดกล้ามเนื้อนะคะการทำบุญเสริมดวงสำหรับสายมูนะคะไหว้ขอพรพระแม่ลักษมีนะคะเพื่อเสริมดวงในเรื่องของการเงินความรักแล้วก็โชคลาภค่ะ ราศีถัดไปนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในราศีธนู ดวงชะตาของชาวราศีธนูนะคะ เรื่องของการงานชาวราศีธนูช่วงนี้นะคะอา อาจจะต้องระวังปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของการงานนะคะช่วงนี้อาจจะมี ความเครียดนะคะหรือว่านะคะมีคนที่คอยขัดขวางนะคะทำให้การงานไม่ราบรื่นนะคะหรือทำให้เรารู้สึกมีความวิตกแล้วก็กังวลใจในเรื่องของการงานนะคะต้องค่อยๆปรับแล้วก็นะคะอาจจะต้องมีการสื่อสารมากขึ้นนะคะจะทำให้งานราบรื่นมากขึ้นค่ะเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้ยังไม่เหมาะกับการลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะหรือว่าต้องระวังในเรื่องของการใช้เงินนะคะเพราะว่าช่วงนี้มีหน้าที่ความรับผิดชอบในเรื่องของการเงินค่อนข้างเยอะมากๆเป็นพิเศษนะคะถือว่าคุณเป็นเสาหลักของครอบครัวได้เลยทีเดียวค่ะเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดช่วงนี้นะคะ ยังไม่เหมาะที่จะเริ่มต้นอะไรกับใครเพราะว่า เนื่องจากตัวเองมีภาระหน้าที่ค่อนข้างเยอะมากนะคะคนที่เข้ามาอาจจะทำให้เรารู้สึกว่ามีความกังวลใจนะคะแล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นหรือ move on นะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะช่วงนี้อาจจะต่างคนนะคะต่างมีภาระหน้าที่นะคะหรือว่ามีเวลาให้กันค่อนข้างน้อยนะคะเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะอาจจะต้องระวังในเรื่องของนะคะ ปวดหลังนะคะปวดศีรษะไมเกรนนะคะแล้วก็สายตานะคะช่วงนี้นะคะสำหรับการทำบุญเสริมดวงนะคะเน้นในเรื่องของการไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณนะคะการทำบุญบริจาคค่าน้ำค่าไฟนะคะเสริมดวงให้ดวงปังยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับนะคะหมอจุ๊บนะคะขอฝากทริคดีๆนะคะสำหรับนะคะ ชาวลุยนะคะในช่วงของการทำบุญเสริมดวงแล้วก็สายมูในช่วงนี้นะคะเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการไหว้ขอพรองค์พระพิฆเนศนะคะเพื่อเสริมดวงแล้วก็เสริมความสำเร็จนะคะไปไหว้ขอพรพระพิฆเนศนะคะตามสถานที่ต่างๆนะคะอย่างเช่นที่สี่แยกห้วยขวางนะคะหรือว่าที่วัดพระแม่ศรีมหาอุมาเทวีนะคะวัดเทพมนเทียนเพื่อขอพลังนะคะเวลาเราไปนะคะขอฝากทริคนิดนึงว่าอยากจะให้ทุกท่านตั้งจิตแล้วบอกชื่อบอกนามสกุลนะคะแล้วบอกหน่วยงานและองค์กรเพื่อเป็นการนะคะ ส่งต่อแล้วบอกให้ท่านทราบว่าเราชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะคะท่านจะได้ทราบอันนี้เป็นเคล็ดลับแบบอินเดียเวลาไปอินเดียเราก็จะทำแบบนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะให้เราตั้งจิตว่าเราจะสร้างบุญบารมีให้กับท่านได้ยังไงนะคะเพราะว่าเราขอพรท่านแล้วเราให้ท่านด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นการขอพรที่ประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นด้วยนะคะฝากไว้กับชาวลุยด้วยนะคะขอให้ขอพรไปแล้วประสบความสำเร็จเฮงๆปังๆแล้วก็กลับมาพบกันใน อี พี หน้านะคะ